สรุปประเด็นทองคำประจำวันที่ สามสิบ เดือนกรกฎาคมนะครับนั่นจุดกับราคาทองคำนั้นมีการเทขายทำกำไรจากคืนที่ผ่านมาลงจากยอด สองพันสามร้อยเก้าสิบหก ลงมาจนถึงประมาณ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ นะครับซึ่งก็นับเป็นระยะทางประมาณ สองพันเจ็ดร้อย จุดด้วยกันถือว่าลงแรงไหมก็ลงค่อนข้างแรงเลยเพราะว่าลักษณะโครงสร้างขาบายเนี่ยพังเลยครับในระยะสั้นๆแต่ท้ายที่สุดแล้วราคาทองคำก็กลับฟื้นตัวกลับขึ้นมานะครับนั่นจุดกับครึ่งทางจากที่เขาลงไปก็ถือว่าเป็นการกลับมาทดสอบกับกองกำลังฝั่งขา sell แต่ถามว่าเอาชนะได้หรือยังครับโครงสร้าง sell ที่สร้างเมื่อวานนี้ตอบได้เลยว่ายังครับ เพราะว่าการที่ราคาทองคำนั้นจะเอาชนะกองกำลังฝั่งขา sell ที่สร้างมาเมื่อวานล่าสุดได้เนี่ยทองจะต้องขึ้นอีกสักนิดหนึ่งครับนั่นจุดครับเดี๋ยวผมขออนุญาตทำการตีแนวต้านเสริมสักนิดหนึ่งนะเพิ่มให้อีกสักสองตัวแล้วกันจะเป็นตัวชี้ชะตาเลยว่าถ้ารายย่อยเขาอยากจะเข้า sell เขาจะ sell ตรงไหนอะตอนนี้ผมมีการตีแนวต้านเสริมขึ้นมานิดหนึ่งนะครับทุกท่านนะ สองสามแปดสี่จุดเก้าสอง ฟังราคาดีๆนะครับ สองสามแปดสี่จุดเก้าสอง และก็ สองพันสามร้อยเก้าสิบจุดเจ็ดหนึ่ง สองตัวนี้สำคัญยังไงคุณครับ เอ่อเอาจริงๆเลยนะครับนั่นจุดครับตอนนี้ผมตีมาเนี่ยมันมีแนวต้านสองตัว ตัวชุดแรกกับตัวชุดที่สองอะไรมีความสำคัญมากกว่ากัน ตัวชุดแรกนะครับมีความสำคัญมากกว่านะนี่ครับคือตัวนี้เลย สองสามแปดสี่ กับ สองสามเก้าศูนย์ มันไปสำคัญกว่า สองสามเก้าสี่ กับ สองสี่ศูนย์ห้า อีกด้วย สำคัญกว่ายังไงครับเพราะว่านี่คือจุดบังคับโครงสร้างเทรนของทองคำขา sell แบบระยะสั้นหมายความว่าถ้าทองคำขึ้นมาด้านบนตรงนี้และถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาถามผมว่าคุณครับพี่ควรจะ sell ตรงไหนดี กรอบแรกตรงนี้มีคนเข้า sell แน่ๆนะครับผมใช้คำว่าแน่ๆเลยนะกรอบแรกตรงนี้เพราะว่าถ้าทองจะยังเป็นหน้า sell ระยะสั้นทองคำจะต้องย่อตัวหรือไม่ก็ไม่ผ่านจากบริเวณกรอบสีน้ำเงินตรงนี้เพื่อลงไป หาสามตัวเลขแนวรับด้านล่างครับทุกท่าน เอาแล้วถ้าเกิดว่าทองคำมันแบบมันยังขึ้นไม่ถึงโซนน้ำเงินตรงนี้เลยครับคุณมันหมายความว่าอะไรครับมันหมายความว่าคนที่ถือหน้า sell มานะครับหรือใครก็ตามที่กำลังคิดว่าจะ sell เดี๋ยวทองคำเขาจะย่อตัวลงไปที่สามตัวเลขด้านล่างซึ่งตอนนี้ สองสามเจ็ดเก้าจุดแปดสอง ราคาทองได้ลงมา test เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป้าต่อไปคือสองสามเจ็ดสามและก็สองสามหกเจ็ดตามลำดับหลังจากนั้นราคาทองคำก็จะเด้งกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งครับนักทุนมันจะไม่ได้แบบว่าลง ลึกๆไปแล้วไปรับใช่ไหมคุณไม่ไม่ไม่ครับมันจะเป็นลักษณะของการลงแล้วก็เด้งลงแล้วก็เด้งสลับฟันปลาอันนี้คือถ้าเขาจะลงจริงๆนะครับเรียกว่าเป็นการลงตามหลักเทคนิคจะแตกต่างจากการลงเพราะข่าวสารถ้าเป็นการลงเพราะข่าวสารเนี่ยเขาจะไหลแท่งแดงยาวๆครับแล้วก็จะมีแบบว่าสีแดงอย่างต่อเนื่องเลยลักษณะการเคลื่อนไหวนั้นมันจะต่างกันครับนักทุนดังนั้นตอนนี้ถ้าถามว่าฝั่งไหนเป็นต่อฝั่งไหนได้เปรียบก็ต้องบอกว่าขา sell มีความได้เปรียบมากกว่าครับเพราะว่าข่าวยังไม่มามันก็ช่วยขา buy ยังไม่ได้นะครับถ้าใครยังไม่มีออเดอร์ก็ลองพิจารณาดูฝั่งขา sell ไปก่อนเน้นเทรดเก็งกำไรระยะสั้นๆถ้าผมใจร้อนนี่กด sell ตรงนี้เลยดีไหมครับคำตอบนี้จะได้จากคำถามที่ว่าถ้านักทุนกด sell ณตอนนี้เลยตรงโซนแนวรับเนี่ยรับกับการโดนลากขึ้นไปประมาณห้าร้อยจุดได้ไหม ห้าร้อยจุดไม่พอครับตีแย่ๆหน่อยประมาณ หนึ่งพัน จุดถ้ารับกับการโดนลากขึ้นไปประมาณ หนึ่งพัน จุดได้ก็สามารถกด sell ได้เลยครับโอ้คุณแสดงว่าถ้าพี่ sell เนี่ยพี่จะโดนลากไม่ใช่ครับ ไม่ได้หมายความว่าจะต้องโดนลากแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะต้องมีการคุยกันเผื่อเอาไว้เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความประมาทดังนั้นมองให้มันครอบคลุมสิ่งที่มันมีโอกาสจะเกิดขึ้นได้ครับถึงปัจจัยลบๆก่อนกด sell ปุ๊บอาจโดนลากขึ้นไปนะกด buy ปุ๊บโดนลากลงมาเนี่ยครับมันจะทำให้เราเกิดการเตรียมความพร้อมนะครับทั้งจุดครับโอเคอันนี้คือฝั่งของขา sell นะสรุปก็คือระยะยาวถือได้ระยะสั้นๆใครติด sell ก็ยังสามารถรอได้ครับยิ่งวันนี้ทองคำมีจุดบังคับโครงสร้างเทรนสองจุดเลยถ้าข่าวไม่มาจริงๆเนี่ยยังไงยังไงทองก็ผ่านบริเวณโซนน้ำเงินตรงนี้ขึ้นไปไม่ได้ครับนี่คือการสรุปทองคำของฝั่งขา sell ถ้าพี่ๆขา sell เข้าใจตรงกันนะครับนักจุดครับพิมพ์คำว่า sell ให้ผมหน่อยนะแล้วก็ฝากสักคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับขอบคุณมากเลยทีนี้ ฝั่งเขาขา buy กันบ้างขา buy เหมือนเดิมนะครับยังต้องแยกเป็นสองประเภทประเภทของการเทรดหน้า buy แบบระยะยาวๆนักลงทุนยังสามารถรอย่อให้ทองทิ้งตัวลงมาแล้วก็สะสมไม้ buy ได้โดยจะต้องมีการทิ้งระยะความห่าง หนึ่งพันห้าร้อย จุดถึง สามพัน จุดต่อไม้ขึ้นอยู่กับเงินทุนของนักลงทุนว่าจะไหวมากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนระยะสั้นรายวันเนี่ยนะครับหรือว่า day trader ซึ่งคนส่วนใหญ่ในไลฟ์ของเราก็จะเป็นแบบนั้นก็อาจจะต้องแนะนำนักลงทุนว่าเด้งขึ้นและ sell เนี่ยจะมีความได้เปรียบมากกว่านะครับถ้าขา buy จะทำกำไรจริงๆนะครับรอตบตามตัวเลขของผมพวกนี้ อย่างเช่นตอนนี้ครับราคาพอแตะสองสามเจ็ดเก้าพอเขาแตะได้ปุ๊บแล้วเขาเด้งเด้งประมาณสัก สามร้อยถึงสี่ร้อย จุดขา buy ก็จะทำได้แบบนั้นแหละครับนักลงทุนครับก็คือถ้าย่อลงมา สองสามเจ็ดสามจุดสามห้า buy ปุ๊บนะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บกำไร สามร้อยถึงห้าร้อย จุดยังไม่ต้องถือยาวนานมากมายเพราะไม่น่าจะผ่านโซนสีน้ำเงินสองโซนด้านบนตรงนี้ได้พี่ๆขา buy พอจะเข้าใจนะแล้วผมและคุณผมติด buy อยู่ยอดนี่เลย สองพันสี่ร้อยยี่สิบ กว่าครับผมทำยังไงดีครับเนี่ย ถ้าติด buy สูงขนาดนั้นต้องรอครับรอข่าวจริงๆเพราะอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าข่าวไม่มานะไม่ว่าจะเป็นข่าวสงครามหรือนโยบายการเงินจะข่าวอะไรก็ได้ถ้าไม่มาเนี่ยมันทำให้ทองคำเปลี่ยนโครงสร้างเทรนขนาดย่อมเยาวตรงนี้ไม่ได้ครับมันจะทำให้ขา buy เนี่ยที่ติดดอยอยู่ด้านบนนั้นยังคงต้องอยู่แบบหนาวๆอยู่แบบเงาๆไปก่อนครับนักลงทุนครับสักพักหนึ่งสักระยะแล้วกันนะใครที่อยู่บนดอยด้านบนก็อดทนรอไปก่อนถ้ายังอยากจะถือรอเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะหารถแล้วก็แวะขึ้นไปรับนักลงทุนนะครับอันนี้ก็คือการสรุปฝั่งขา buy ครับขา buy ถ้าเข้าใจตรงกันนะครับรบกวนพิมพ์คำว่า buy ให้ผมหน่อยนะครับและฝากคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยขอบคุณครับเอ่อคุณครับแล้วสรุปคือถ้าต้องเลือกหน้าใดหน้าหนึ่งนี่คือวันนี้หน้า sell ใช่ไหม ถ้าระยะสั้นรายวัน day trader หน้า sell ถูกต้องครับนักลงทุนครับควรเด้งขึ้นและ sell ลงมาจะมีความได้เปรียบมากกว่านะครับเนื่องจากตอนนี้เทรนด์ของดอลลาร์ก็เริ่มมีการพลิกฟื้นกลับไปเป็นเทรนด์หน้า buy ส่วนยิวพันธบัตรสิบปีนั้นอยู่ในเทรนด์ระยะสั้น ยังเป็นขาลงอยู่อ้าวนั่นก็แสดงว่าทองมีโอกาสที่จะฟื้นสิครับด้วยความที่ว่ามันยังไม่มีปัจจัยตัวใหม่ครับพอมันไม่มีข่าวปุ๊บเราก็เลยเอาเรื่องเทคนิคมาคุยพอเอาเรื่องเทคนิคมาคุยเนี่ยเราพบเจอว่าดอลลาร์เทรนด์เป็นขาขึ้นระยะสั้นทองคำเป็นเทรนด์ขาลงระยะสั้นดังนั้นถ้าให้เทียบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรื่องราวทางด้านเทคนิคมันเลยมีความได้เปรียบมันก็เลยทำให้ราคาทองคำหน้า sell นั้นมีความเป็นต่อแต่ทำไมถึงให้แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือยิวสิบปีหรือว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันปรับตัวลงครับพอมันปรับตัวลงเนี่ยผมก็เลยได้พูดดักกับนักลงทุนไว้แล้วว่าทองคำเนี่ยต่อให้ทุบนะฮะมันก็จะเป็นลักษณะของการทุบแล้วเดี๋ยวก็เด้งทุบแล้วเดี๋ยวก็เด้งกลับขึ้นมาอยู่ดีครับทุกท่านดังนั้นขา buy ถ้าจะบอกว่าเทรดไม่ได้เลยนะครับลงมาถึงจุดแล้ว buy ไม่ได้ห้าม buy เด็ดขาดอันนี้ผมว่าพูดแบบนั้นไม่ได้หรอกครับเพราะเดี๋ยวนักลงทุนคอยดูครับกด ทองคำเนี่ยโดนกดทุบลงไปยังไงเดี๋ยวมันก็เด้งกลับขึ้นมาอยู่ดีครับทุกท่าน ถ้าเป็นอีกกรณีหนึ่งนะที่ว่าดอลลาร์ก็ขึ้นแล้ว ยู ซี พี ก็ดีตัวกลับขึ้นมาแล้วนะครับทองคำจะไม่มีใครคอยช่วยเหลือขา buy เนี่ยนะผมจะบอกให้งานจะเข้านะถ้าเราไป buy ดังนั้น ถ้าใครที่ใจรักหน้า buy จริงๆ จับจังหวะให้ดีแล้วก็ค่อยเทรดส่วนเรื่องของการ run กำไรนะครับก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้อง สามร้อยถึงห้าร้อย จุดเหมือนที่ผมบอกเผื่อบางทีหลังจบจากนี้ดอลลาร์มันร่วงหรือมันมีข่าวนอกตารางเข้ามาก็ค่อยๆดูกันไปทีละแนวต้านครับนักลงทุนถ้าเกิดว่ามันพุ่งอ่านแนวต้านนี้เอาไม่อยู่ทะลุขึ้นไปเลยนะครับก็ค่อยไปดูกันที่แนวต้านต่อๆไปครับประมาณนี้เดี๋ยวฝากนักทุนไว้ด้วยนะโอเคครับผมสวัสดีครับ
สำหรับลูกค้าใหม่ของ เอ็กซ์ เอ็ม รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ เทรดครบตามเงื่อนไขที่โบรกกำหนดสามารถถอนเงินได้เลยนะครับ และใครที่เป็นลูกค้าเก่าสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง ห หมื่นห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เลย และพิเศษไปกว่านั้นนะครับ ยิ่งทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ ในช่วงเวลาที่นักลงทุนเปิดบัญชี ถ้าเกิดว่าได้ใส่ตัว Partner Code หรือว่ารหัสพันธมิตรนะครับ ครูเปา ห้าสิบ หรือครูเปา ห้าสิบ ตามด้วยเลขหนึ่ง นักลงทุนก็จะได้รับ rebate เงินคืนในทุกๆการเทรดตามภาพที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้เลยนะครับทุกท่านก็คือมันจะเป็นเงินที่เวลาเราเทรดไปในแต่ละวันเนี่ยไม่ว่าเราจะได้กำไรหรือว่าขาดทุนในเช้าวันถัดไปนะครับก่อน สิบสองนาฬิกาจะมีเงินคืนเข้าไปใน wallet ของเราทันทีเลยครับ ซึ่ง wallet นั้นมันเป็นเงินจริงๆนะครับนักลงทุนสามารถถอนออกมา และก็นำไปเทรดต่อในบัญชีเทรดก็ได้ หรือจะถอนออกมาเป็นเงินจริงๆก็ได้ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีนะครับ ดีกว่าเราไปเทรดแล้วเสียเปล่านะ และต้องบอกไว้ก่อนนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้เฉพาะคนที่ได้ยินคลิปเสียงนี้เท่านั้นนะครับนักลงทุนหรือเป็นลูกเพจของห้องข่าวเศรษฐกิจครูเปาครับ จะใช้ไม่ได้กับลูกค้า เอ็กซ์ เอ็ม ทั่วไปนะ ดังนั้นต้องใส่โค้ดให้ถูกต้องด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม